ผู้ใด
พ่อใหญ่นาง
กันบ่ อ๋อ
ว่านอนบ่หลับเพิ่นแล้วยามาให้แต่
นอนตีสองนอนนั่นสองทุ่ม หกจักหก
คือว่าบอกเลขไม่เงี้ยป่ามึงหันหกหนึ่ง
บอกตัว
เออเจ้าของถือบ่เนี่ย
สิบหกเนาะ
อ๋ออ๋อ
ตีง่ายแท้เนาะ พ่อใหญ่นั้น
บอกตัวบอกตัวมันถือเจ้าของซื้อตัวบ่ถือ
พ่อใหญ่นั้นปลาหำกระดอกระดอมั่ง
อืม
คุยตอนนี้จี้พ่อวอพ่อวอมาไก่หำหดออดปอดออดปอดมา
อืม อืม
ตัวไรฮึแม่งัดปะนะยาคำเป็นคนฝัน
โอ้
ว้ายอย่าไปซื้อแล้วสิบห้าก็จะซื้อสิบสี่ก็จะซื้อซื้อสิบหก หกสิบเอ็ด ตัวเดียวนั่น
อืม
เน้นไว้โลดพะนะ โอ้ยมาตีง่ายตายเถอะบุเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยก็ตีง่ายตัวมันออกง่ายๆเด้ขันมันสิถือกว่าซาน
บัดนี้ผู้ฝันกับผู้ตีจังบ่ซื้อบัดนี้
ผู้ฝันนั่นก็
ซื้ออยู่
ไปน้าน้ำอีสามแม่นบ่ไปอีสามกับฟ้าวกะลึกกะลื้นพุ่น
อืม
หัวเลขเขาอยู่สามไซพุ่น
อืม
อันล้านทรัพย์เจริญพุ่นแม่เขาไปเสกแม่แล่น้ำก้นเขา เขาก็เฝ้าเขาว่าจะเขาปวดหัวเขาปวดหัวส่งเวลาส่งเวลาส่งพันหวาเจ้ามือว่า
อืม อืมอืม
โอ้ยให้สักก้อนถอให้สักก้อนถอพะนะเอาตั้งแต่สิบหกอีแม่เจ้าคือซื้อเลขตั้งแต่สิบหกเอาตัวนั้นละอีหล่ามันสิออกตัวนั้นละพันมันก็ออกซะหกหนึ่ง
อืมเจ็บท้องซ้ำ
นั่น ง่อยก็เจ็บคือเก่าเจ้าน้อยนะ
<laughs>
ขันคนบ่มีดวง
เจ็บท้อง
บ่ได้ดอก
บ้านนี้ก็ฝันวางซี่เด้
เสียกิน
อา
แล้วแต่สิตีเอาบ่ตีให้ไผ
อาๆ
สองร้อย
ฝันก็บ่ฝันโดนฝันดีเด้ฝันตั้งแต่หัวค่ำ นอนหลับลงไปฝันโดดกดว่าเมื่อคืน
อืมฝันเมื่อคืนนี่บ่เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่ เออ ฝันแล้วหลุด นอนหัวค่ำฝันแล้วหลุดหูเมียขึ้นนอนก็บ่หลับ
คือบ่หันหน้ามาพี่เด้อเดี๋ยวนี้หันข้างใส่ปานปิ้งปลาเลย เออ
หกนอนก็บ่หลับอ้าวมันเป็นหยังจังนอนบ่หลับบัดนี้
อืม
ลุกขึ้นมานั่ง อ่า ห่วยว่าซั่น นอนบ่หลับกูไปเฮ็ดจังไดอยู่นอนยางทักนอกกูก็เขาสิว่าว่ากูเป็นบ้าบ่ว่าซั่น
อืม
ว่าในเจ้าของนี่ล่ะ
ในตัวเจ้าของนี่ติ
คิดว่าดอก ฝันว่าได้ขี่ช้าง
อืม
ช้างผัดแม่นช้างบักคำสิง ช้างผัดช้าง
อ๋อ
ช้างนี่หลังมันมันบ่มีขนเนี่ยเนาะ มันดำอึมซึมมือซื่อเนาะ
บ่ แม่นนะ
มันบ่มีขนช้าง ช้างผัดช้าง ตัวเด็ก ช้างคำสิงนั่น โอ้ย
<coughs> ตอนนั้น
สิ
<coughs> ตอนว่าลงนั่นลงสร้างนั่น
ลงตอนมาลงสร้างบ่
เออได้ลงมาลงแบบใดมันหมูบลง
มันหมูบลง มันหมูบลงไปกิ้งลงเลย
โอ้ก็เลยกิ้งลงเลย
อ่า บัดนี้เขาเลยว่าโอ้ มันสิไปจังไหนเนาะคันมันหาตกลงนี่ กูสิบ่ตายซะบ่ว่าซั่นมันก็คือสูงแท้สร้างว่าซั่นข่อยว่าแม่นบ่มันก็สูงเด้สร้าง
อืม
มาเอาก็ลงเอาก็ลงก็ว่าบอกมันหมูบลงบอกมันหมูบลงบอกบ่ได้มันก็แยกขึ้นมาสิแยกเบิ่งข่อยสิงตาเบิ่งข่อยข่อยก็ย้านฮอดสร้าง
อืม
ตกอุบลง ข่อยนอนเบียดช้าง มาเอาช้างนี้เถอะแม่ว่าซั่นคันนั้นก็มาเอาข่อยออกแน่ข่อยลุกบ่ขึ้นข่อยย้านเพิ่นว่า พ่อใหญ่เสียงหรือบ่มาเอาข่อยลุกข่อยเลยสะเดือดขึ้น
อืม
ฝันจังไดจังฝันว่านอน อันจังฝันว่าขี่หัวช้างคำสิงผู้เดียว จังฝันว่ากิ่งลงช้างช้างบ่ให้ลงปานใดก็ ตกลงช้างตกลงมันก็หมูบพุ่นละช้างน่ะจะบ่แม่นตั้งตกดอกมันหมูบลงอยู่แต่ว่าคนน่ะกิ่งลง
อืม คนน่ะกิ้งลงเลย
เออ บ่มาบ่มาบ่ายข่อยเลยพ่อใหญ่เสียงจักว่าแม่นหยังคือจังเหลาตอกหากบ่ลุกไปหาข่อย
อืม
งูงูอยู่ ข่อยละว่าโอ๊ย แล้วนี่กูบ่ขี่แม่มันอีกจักเที่ยเด้อช้างเพิ่นว่า
อืม
กูย้านจังมันกูย้านคักว่าซั่น ในฝัน ข่อยหุ่งเมียขึ้นนอนจังไดก็บ่หลับนอนจังไดก็บ่หลับ ข่อยบ่จักตัวตีอันนี้ จักข่อยสิตีไว้จังไดข่อยฝันเท่านี้ล่ะ แต่ว่าฝันเห็นสังผู้เฒ่านี่ก็ฝันเห็นดูดู งวดนี้เด้ ฝันเห็น แม่ยายสุกับพ่อใหญ่เลิงฝันเห็นพ่อกับแม่
อืม
มานำกัน ย่าง นำก้นกัน ที่พ่อน่ะย่างออกก่อนยายน่ะย่างนำก้น จักมาหยัง หากย่างเฮียงกันลงซองลงซองมาฝันสองเที่ยละงวดนี้ล่ะ ข่อยก็ตีบ่เป็นคือกัน เพิ่นก็ตายเบิดแล้วเนาะ
อืม
พ่อใหญ่ก็ตายแม่ใหญ่ก็ตาย จักสิไปตีว่าอีหยังข่อยก็ตีบ่เป็น
สร้าง
สร้างข่อยก็ฝันจังซี่ล่ะ
สร้างนี่ธรรมดาตีเป็นเก้าบ่
มันมันก็แล้วแต่ละที่คนตีเนาะ
ฟังผมหาก่อนต้องถือเนาะ
แม่นบ่ย่ามันแล้วแล้วแต่คนสิตีเนาะ
อืม
ผู้ลางคนก็ว่าเป็นเจ็ดผู้ลางคนก็ว่าเป็นเก้า
อืม
ผู้ลางคนก็ว่าเป็นห้าเป็นหกคือย่าว่าน่ะ
ผมหาว
เพิ่นว่าฝันตะเวนกับคิ้วคือกันเพิ่นว่าแม่นบ่แต่ว่าจับใจความได้ เพิ่นเว้าเนาะ
ก็มีแต่หกแปดเท่านั้นแหล้วหกแปดหกเก้ามันก็ออกไปมันหันเก้าหก หัวเนาะที่มันหมู่หัวลง
โอ้ มันออกมันออกบางหันหกเก้าหกเด้
หัวนี่เป็นหก นั่นละหกเก้าหกมันออกเก้าหก
เออบาดนี้มันสิออกหกเก้าก็ได้ หัวหาหัวหกเด้คือยาวาเด้เนาะยา
อ่า
อืม
อืม
หัวห้าหัวหกกันละ
อืม
มันสิเป็นเก้าห้าแปดห้าเป็นสิบ่
เจ็บเจ็บนิด
ตีย้ายไปตีย้ายไปนำย้ายกับ ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าผู้หญิงตีเป็นแปด
ข่อยตีบ่เป็นหยังวะข่อยก็บ่เคยฝันว่าข่อยได้ขี่ช้างเนาะเจ้า
อืม
ข่อยก็ตีบ่เป็นตัว ข่อยก็บ่ฝันจักเที่ยนะละที่นี้ ข่อยบ่เคยได้ฝันว่าได้ขี่ช้าง ช้างเพชรแม่นช้างบักกำสิง
คันตีมันต้อง มันก็สิมีห้ามีหกอยู่บ่หัวนี่มีต้องมีดิ หัวนี่ต้องเป็นหกอยู่แล้ว
คันเว้าพื้นข่อยนั้นเป็นหกเด้
เป็นหก
อืม
เป็นหัว มันมีแปดหกเก้าหก
โปรตีนนี่ก็เป็นหัวคือกันนี่เนาะยาหัวโปรตีนเพิ่นว่าเนาะก็เป็นหกเด้คันหลานฝัน
อืม
อีหลีตัว มันข่อยฝันน่ะมันเป็นหก หัวหาหัวหกเพิ่นว่าแต่ว่าส่วนมากข่อยมันบ่เป็นหานะ
อ่ามันสิเป็นหกเนาะ
อืม คันสิไปเอาบ้านเลขที่บ้านข่อยใส่นั่นมันก็แม่น
ตีเก้าหกกับแปดหก อืม
มันก็เป็นหา ข่อยบ่เคยต
แปดีห้าแปดหกกันแหล้ว
ว่า
เพราะว่ายาย
ข่อยบ่เคยตีว่าจั่งซั้น
ยายเถิงเป็น เป็นผู้หญิงเนาะผู้เฒ่าผู้หญิงนี่ตีแปด
อืม
นั่งอยู่เทิงคอช้างอยู่หัวช้างเนี่ยเป็นหกแปดหก
มันตกลงมามันเป็นเลขล่างตัว
เป็นเลขล่างนะ
อืม มันบ่ได้อยู่สูงไง
ก็แม่นสายใจว่าให้นั่นตีแปด
สร้างหมูบลงมาข่อยกิ้งออกจากสร้างไหม
ตีแปดหกตัวเดียวก็แม่นก็แม่น
แม่มันคันสร้างทับกูกูตายต้นเพิ่นว่า
อืม
ในฝันน่ะ
แม่นมันตีตีแปดหกตัวเดียว ตามความฝันนี่เนี่ย
เออ
สิบ่เอาช้างนะสิเอาหัวมันเลยนะ
เออ
ตีหัวมันก้มหัวลง ผู้หญิงเป็นผู้นางเนาะผู้หญิงผู้เฒ่าตีเป็นแปด แปดหกตัวเดียว
ข่อย
คอเลาะ
ข่อยตีบ่เป็นยังว่าคันข่อยเว้าพื้นให้ข่อยตีข่อยตีบ่ได้
นอนบ่หลับมันจะนั่ง
ตีบ่เป็นข่อยบ่เคยฝัน
นั่ง
แว่วเอาบ่เป็นแว่วมาบ่
เออมันเว้ากันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่แหม
อืม
เว้ากัน หึโตเพิ่นนั่ง นั่งฟัง มึงสิว่าตัวใดน้อตุมนี้เพิ่นว่า เฮ้ยมึงสิไปตีห้ามึงหยังยากแท้เพิ่นว่าฝันบ่ฝันมึงก็ซื้อรถตัวสองสี่สองห้าเพิ่นว่า มันก็ออกตัวมันบ่ออกจากเที่ยได้เลยเลขตัวนี้เพิ่นว่ามึงเห็นมันออกจากเที่ยบ่ซั่นมันก็บ่ออกอีหลีเนาะ
อืม โดนแล้วเดะเนาะ
เออมันก็บ่ออกอีหลีนั่นล่ะ
สองสี่สองห้าโดนแล้วบ่ออก
ความแม่นว่ามันบ่ออกอีหลี
อืม
โดนแล้ว
แม่นอยู่
พุ่นมันออกแต่งวดบักตั้มถือพุ่นสองห้า บักตั้มถือกัน ห้าสิบบาทแต่โดนแล้วมันผ่านมาสามงวดสี่งวดแล้ว งวดนั้นมันออกสองห้าออกอีหลี งวดนั้น
บ่ฝันได้เลขได้เบอร์นั่งซื่อๆก็เว้าเอาโลด
บ่แม่นฝันเมื่อคืนนี่ดอกอันนี้ฝันเมื่อคืนวานนี้
อืม
อันฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขี่ช้างนั่นล่ะ โอ้กูบ่เคยขี่ช้างจ้ะมันบ่มีหม่องจับจักสิไปจับใส่ เออสิจับหูก็ย้านมันซีดเจ้าของ
อืม อืม
มือมันฟาดขึ้นมานี่กูสิบ่ตกช้างตายบ่เพิ่นว่ามันก็มีมือเนาะ
อืม
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะกูมันละดุบเดียงดุบเดียงอยู่ห้องว่าเอาลงก็บ่เอาลง บอกมันหมูบลงบอกมันหมูบลงหมูบหมูบวางสิ มันว่าบ่ได้แล้วมันย้านเนาะมันว่าสิไปว่าได้
ฝันว่า
<laughs>
ก็ฝันเป็นเรื่องฝันคือบ่ได้
จังไดจังสร้างหมู่ปุ๊บลงแล้วกิ้งทวนลงโลดเนี่ย
นั่ง นั่ง
นอนเบียดสร้างลูกบ่ขึ้นบาดนี้ ค้ำไปจังสิก็เห็นสร้างเนี่ย ว่าซั่นว่าสร้างมันบ่หนีว่าซั่นว่า
อา ช้างมันนอนเฮียงคน
เออ
อืม
สร้างบ่หนีค้ำไป โอ้ยมันยังอยู่นี่อยู่เพิ่นว่าบ่ติงได้สร้างก็ได้นอนขดหุงๆอยู่เรื่องหูเมียว่า โอ้มันสิเป็นตัวไร
เอาโลดแปดหกตัวเดียว
ข้อยก็เลยตีบ่เป็นเนาะฝันจังซี่บ่เคยฝันจังซี่ตีบ่เป็นแล้ววะ
แปดหกตัวเดียวพอละ บ่ต้องเอาตัวอื่นดอก ตัวนี้ล่ะ
ตีว่างใดคือตีแปด
เอาก็ยายเป็นผู้หญิงแม่นบ่ผู้เฒ่าผู้หญิงก็ตีแปด
เออ
หัวก็หัวหก มันเกี่ยวกับหัวช้าง
ก็สิซื้อก็สิซื้อแปดหกกันตัวติ
เออแปดหกหางเดียว ใส่เต็มๆโลด บ่พลาดดอก
แล้วแต่สิตีแล้วเนาะนะบ่เคยฝันจักเที่ยจังวะ